ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
นะคะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
อา นะคะ
เคโอ
ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลอง
ค่ะ
เห็นว่ามันมันเหมือนกับ ที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
เราเลยตัดสินใจ พอเหตุการณ์ ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่า มันหายปกติไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาป
ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่าค่ะ
แต่ก็เก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะอันเนี้ยค่ะใช่ค่ะ
แผงแรกนะคะ ค่ะ ก็คือหนึ่งกล่องของตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ มี สามสิบ เม็ดนะคะ หนึ่งแผงเนี่ยจะมี สิบ เม็ด ประมาณ สิบ เม็ดเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
เป็นมา ห้า ปีนะคะ สิบ เม็ดดีขึ้นเลย ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลย
ยังไม่ถึงสองกล่อง อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ก่อนนะนะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน หนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ด สิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ค่ะ โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผม
ค่ะ
ไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะ ปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลย
เอ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ก่อนทานนะคะ คุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะ
อ่าก่อนทานนะคะ จะมีอาการ เวียนหัว
ค่ะ
แล้วก็ปวดหูมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินอ่ะ มันเหมือนจะเป็นอาการโคลงเคง
ค่ะ
จะจะมึนอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะ
เค โอ เนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
ดีจริงๆค่ะอืมถึงถึงได้ซื้อมากินค่ะ
อืม คือ ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากัน ทาน เค โอ เพียงแค่ สิบห้า วันเท่านั้นเองนะคะ อาการนั้นไม่มีอีกแล้ว
ค่ะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
อย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะ
ค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
อือฮึ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะ ช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
นะคะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ เค โอ ได้ไงคะ
พบอาจารย์
อืมอาจารย์
ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ ไปทำบุญที่วัดอืม
ค่ะ ไปทำบุญที่วัด
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขาสอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
ใช่ หนักมากแกเป็นหนักมากอายุราว
อืม อืม ค่ะ
เดียวกันรุ่นราวคราวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เฮ้ยแล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบ
อืม
ปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงี่ยงงอขาแขนแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดี
ค่ะ อืม อ๋อยาตัวนั้นก็คือตัวนี้
เอามาจากไหนใช่
น่านะคะ
เคโอ เอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อ่าค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปิดใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาจานดีเขาจะเอาเทียนใหญ่มาถวายวัดเขาทำจริงๆ
อืม อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง
ใช่
ตัดสินใจทาน เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไว้ก่อน
อืม ได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่ แม่ได้ชีวิตใหม่
อืมนับว่าเป็นบุญไหมคะ
ใช่
ตั้งแต่มาเจอ เค โอ เนี่ย
ใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย
อืม ค่ะ บุญนำพาเนาะได้มาเจอสิ่นค้าดีๆแบบนี้
ใช บุญนำพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทำงานด้วยกันไปเทปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย
อื
ยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สน
ม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
กล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อ
กล้า อืม สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะ ทาน เค โอ เพียงแค่สามแคปซูลนะคะ ทุกคนแค่สามแคปซูลเท่านั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจมากๆเลย ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ